ด้วยสำนักสารสนเทศมีแผนเปิดใช้งานระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เวอร์ชัน 2557 แทนการใช้งานระบบเดิมที่ใช้งานในปัจจุบัน โดยจะเริ่มเปิดใช้งานจริงในวันที่ 1 พฤษภาคม 2558 ซึ่งระบบใหม่นี้เป็นระบบที่พัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพงานด้านสารบรรณให้มีความสะดวกยิ่งขึ้น และสามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบแนวนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงานก่อนเปิดใช้งานระบบจริง สำนักสารสนเทศโดยคณะทำงานเตรียมความพร้อมเปิดใช้งานระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เวอร์ชัน 2557 จึงได้จัดกิจกรรมซักซ้อมทำความเข้าใจการใช้งานระบบ แนะแนวทางการปฏิบัติงานตลอดจนให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการใช้งานระบบให้แก่บุคลากรทั้งสำนักงาน โดยเริ่มซักซ้อมทำความเข้าใจไปเมื่อวันพุธที่ 18 มีนาคม 2558 ณ ห้องประชุมสำนักพัฒนาบุคลากร อาคารทิปโก้ วันอังคารที่ 19 มีนาคม 2558 ณ ห้องประชุม 2A อาคารดีพร้อม และวันศุกร์ที่ 20 มีนาคม 2558 ณ ห้องประชุมอาคาร 1 ชั้น 2 อาคารถนนปฏิพัฒน์ โดยแบ่งการซักซ้อมทำความเข้าใจวันละ2รอบเช้าและบ่าย อย่างไรก็ตามแผนการซักซ้อมทำความเข้าใจในเบื้องต้นจำนวน 3 วันนั้นปรากฏว่ายังมีบุคลากรอีกเป็นจำนวนมากที่ร้องขอมายังสำนักสารสนเทศ ขอให้จัดการซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานของระบบใหม่นี้เพิ่มเติม สำนักสารสนเทศจึงได้พิจารณาเพิ่มจำนวนวันการซักซ้อมออกเป็น2วันคือในวันพุธที่ 1 เมษายน 2558 และวันพฤหัสบดีที่ 2 เมษายน 2558 2 รอบเช้าและบ่ายเช่นเดียวกัน โดยบุคลากรที่เข้ารับการซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เวอร์ชัน 2557 ทั้งหมด 5 วัน รวมทั้งสิ้น 730 คน นอกจากนี้ภายหลังจากการซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์เวอร์ชัน 2557 สำนักสารสนเทศได้ดำเนินการเปิดโอกาสให้แก่สำนักงานต่างๆ เลขานุการหน้าห้องผู้บริหาร ตลอดจนผู้บริหารทุกระดับ ได้แจ้งความประสงค์ให้สำนักสารสนเทศ จัดเจ้าหน้าที่ไปให้ความรู้ความเข้าใจ ณสถานที่ปฏิบัติงานโดยตรง ซึ่งในปัจจุบันสำนักสารสนเทศยังคงปฏิบัติงานให้ความรู้ความเข้าใจในการใช้ระบบอย่างต่อเนื่องตลอดมา ทั้งนี้สำนักสารสนเทศยังได้ผลิตสื่อวิดีทัศน์ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการใช้ระบบ สื่อวิดีโอ ขั้นตอนวิธีการใช้งานระบบ และเพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสาร โดยการสร้าง QR Code ทางโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้บุคลากรได้สามารถศึกษาวิธีการใช้งานของระบบด้วยตนเอง และยังสามารถรับทราบข้อมูลข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับการใช้งานระบบงานสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างต่อเนื่อง โดยยืนอยู่บนหลักการของการประหยัดการใช้เอกสารที่เป็นกระดาษ โดยระบบสามารถสนับสนุนและรองรับการมุ่งสู่การเป็นสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็มรูปแบบ และสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยราชการภายนอกในอนาคตต่อไป